เช้าแล้วเรามารับวันใหม่ โลกใบเนี้ย มีอะไรมากมาย ที่อยากให้คุณได้รู้เรื่องราว ติดตามได้ใน คุยขโมงข่าวเช้า
ไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ต่อที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะแห่ดูนเรศวรล้นโรงทั่วทั้งประเทศ จัดคืนความสุขสวนลุมก็คึกนะคะ ไม่มีกลุ่มต้านค่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นกำหนดฉายรอบพิเศษให้กับประชาชนเพื่อเข้าชมฟรีนะคะ
ครับ
ในเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรตอนยุทธหัตถีค่ะ ตามนโยบายคืนความสุขให้คนในชาติของคสช.จนตั๋วที่เตรียมเอาไว้นะคะ อันนี้คือภาพนะคะในหนังสือพิมพ์เนี้ยจะเป็นภาพเมเจอร์ซินิเพล็กซ์รังสิตจังหวัดปทุมธานี แต่ว่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่พารากอนเปิดให้ชมนะคะสองโรงด้วยกัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่นั่ง แต่ว่าก็ยังไม่พอค่ะเมเจอร์รัชโยธินนะคะ
อืม
ประชาชน สองพัน คนมารอตั้งแต่เช้านะคะ แต่ว่าที่นั่งก็สามารถรองรับได้แค่พันคนเท่านั้นค่ะ
ครับ
บางส่วนที่รับบัตรฟรีไปนะคะ ไม่ทันมารับไม่ทันเนี่ย ทางภาพยนตร์ก็ใจดีเขาบอกว่าลดให้เหลือแค่
อืม
ราคาเพียงแค่ร้อยบาทเท่านั้นที่โคราชบอกว่าแจกตั๋วหมดภายใน
ครับ
สามสิบ นาทีนะคะ ที่เดอะมอลล์โคราช
<chuckles>
เมเจอร์ซินีเพล็กซ์ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานีบอกว่าเก้าอี้ไม่พอก็แก้ปัญหาด้วยการเอาเก้าอี้เสริมมาก่อนแล้วกัน แต่ก็ยังไม่พออีกค่ะ โดยรวมแล้วบรรยากาศเนี่ยก็ผู้ที่ได้ได้ตั๋วไปชมก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะคะที่ได้ชมฟรีมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันไป
ครับ
โดยรวมแล้วก็ยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆรุนแรงค่ะ
อา
ส่วนคืนความสุขที่สวนลุมพินีบรรยากาศก็คึกคักนะคะ ประมาณสามโมงเนี่ยคสช.ก็จัดงานคืนความสุขสู่ประชาชนที่สวนลุมนะคะ ก็มีศิลปิน ดารามากมาย แพนเค้ก เขมนิจ อาสยามนะคะ ก็จะมีน้องจ๊ะ กระแตกระต่าย บลูเบอรี่ พร้อมอาหารแจกฟรีเพียบเลยนะคะส่วนกรมควบคุมโรคก็มาด้วยนะคะ
คึกคักเลย อืม
บอกว่ามาฉีดวัคซีนให้ฟรีค่ะ
ครับ มาดูเรื่องต่อไปเรื่อง